เพื่อนๆรู้ไหมว่าการรับประทานแกงมะรุมในรูปแบบของแกงหรือว่าอาหารอื่นๆ เป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ได้รับประโยชน์จากมะรุมอย่างเต็มที่ แกงมะรุมมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่าง เช่น ช่วยลดไขมันแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดบำรุงสายตา วันนี้ฉันจะมาแกงมะรุมใส่ปลาทู เริ่มต้นด้วยนำปลาทูไปทอดเอาไว้ก่อน พักเอาไว้ให้มันเย็น เพื่อนๆ แล้วก็มาเตรียมตำพริกแกง พริกแกงฉันก็จะประกอบไปด้วยกระชาย หอมแดง เพื่อนๆ ตำคลุกเข้าให้เข้ากัน แล้วก็นำพริกแกงลงไปตำผสม แกะปลาทูมาตำลงไปให้นัวผสมให้เข้ากันทุกคน ตั้งน้ำให้เดือด นำพริกแกงที่เราเตรียมไว้แล้วนี่เอาใส่ลงไปในหม้อเพื่อนๆ เคี่ยวให้หอม ตามด้วยมะรุม มะขามเปียก ผงนัว น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วแต่เราชอบนะเพื่อนๆ เปรี้ยวหวานมันเค็ม ถ้าเราอยากเปรี้ยวแล้วก็เติมน้ำมะขามเพิ่ม แต่ฉันไม่ชอบใส่ใบมะกรูดเพราะว่ามันหอมดีเพื่อนๆ แค่นี้เองก็จะได้แกงมะรุมใส่กับปลาทูที่อร่อยๆ ปลาทูที่เราเตรียมเอาไว้เราก็เอาใส่ลงไปตอนที่ใกล้จะเอาขึ้น อร่อยมากทุกคน มะรุม